แนะนำรถสำหรับคุณหมอ ครู พยาบาล ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจนะผู้จัดการพนักงานบริษัท ขับรถรุ่นไหน มันถึงจะดูดี อยากรู้ไหม
อยากหู้ครับ
นะอันนี้ไอเสมไม่ได้เอาแบบว่า เป็นความคิดส่วนตัวนะ ไอเสมไปดูที่ นะจากสังคมที่เขาขับเขาขับเขาขับรุ่นไหน Jazz Civic Accord นะพวก Honda ซี อาร์ วี HRV วันนี้ก็เลยมีสักหนึ่งคัน แนะนำให้สำหรับสายข้าราชการครูพยาบาล ผู้จัดการพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจสักหน่อย ตัวนี้เป็น HRV นะปี สองพันสิบห้า ขายเงินสดเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาท ให้ผ่อนเดือนละ แปดพัน
โคตรสุด
อ่า มาเลยครับพี่น้อง นะโคตรสวยสีขาวมุกเกียร์ออโต้ นะ กุญแจอยู่บ่ นะกุญแจรีโมทปุ่ม push start โอ้โห ตัวท็อปด้วย พวงมาลัยล็อกความเร็ว เจ็ด speed multifunction กุญแจ สอง ดอก นะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร เกียร์เอ็นออตุ้งออโต้ จอกล้องถอยครบครัน ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ตลอดสัญญา คุณได้ HRV โอ้โห โคตรสุดเลย คุ้มไหม
คุ้มจัด
ออกใหม่ป้ายแดงนะผ่อนหมื่นสี่หมื่นห้ามาหาไอ้เสมลดไปเลยครึ่งราคา เหลือขายแค่สี่แสน
โคตรสุด
เหลือขายแค่สี่แสน เหลือผ่อนแค่แปดพัน
โคตรสุด
โอ้โห
โคตรสุด
เอามา
โคตรสุด
<laughs> มาดูห้องเครื่องหน่อยครับ
โคตรสวย
เครื่อง หนึ่งจุดแปด ร่องแก้มเดิมฝาโปร่งเดิมมอกอเดิมสติกเกอร์เดิม ออกรถศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพ นะ ชอบไม่ชอบ
ชอบครับ
สวยไม่สวย
สวยครับ
แถมมอไซค์ด้วยหนึ่งคันเอาไม่เอา
เอาครับ
ดีไม่ดี
ดีครับ
โปรโมชั่นนี้
สุดยอด
เออ <laughs> เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวันนี้วิดีโอนี้ออกไปให้เป็นสะพานบุญให้ผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ที่ ต้องการรถคันนี้ไปทำมาหากินไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานได้ไปเห็นคลิปวิดีโอนี้ นะจากที่ท่านแชร์ขอให้เจ้ารับบุญไปเต็มๆนะกำไรส่วนหนึ่งไอ้เสียมกับบริจาคอย่างมากมุ่งมากมายขอให้ติดตามให้ดีๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้พร้อมนะแล้วกำลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมง่ายๆนะพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันแชร์ไปวัยรุ่นแจ๋ว